โอเคมาดู iPhone โอเคครับมาดู iPhone น่าจะเป็นเจ็ดพัทเนาะ นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็คือทัชไม่ได้เลยนะครับ ทัชไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอาการก็คือลองเสียบสายชาร์จแล้วนะครับ มันไม่เข้า นี่ครับมันไม่เข้านิ่ง นิ่งเลยนะครับไม่มีอาการนะครับ ก็มีสองอาการนะครับ ตัวนี้นะ iPhone เจ็ด Plus ทำอะไรไม่ได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราซ่อมกันดูครับว่าเป็นที่อะไรกันแน่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ทัชได้เป็นปกติแล้วนะ กับตัวนี้เสียบสายชาร์จซิชาร์จเข้าไหม โอเค ชาร์จเข้านะครับ ตรงนี้จบไปเรียบร้อยแล้วครับ กับ iPhone iPhone เจ็ด Plus เนาะตัวนี้เนาะเจ็ด Plus นะครับ ผมผมกลับใช้ปกติเลยนะ นะครับ เรียบร้อยครับผม ปิดจ็อบนะครับ iPhone เจ็ด Plus อาการ ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ Mechitas เนาะ ยู สามเจ็ดศูนย์สาม นะครับ ที่มีปัญหาในลายไฟ พี เอ็น ห้าจุดเจ็ด นะครับ แอล ซี เอ็ม Mason นะครับ ตรงนี้มีปัญหาตรงชุดนั้นนะเขาทำการแก้ไขนะครับ เอ่อ ความจริงแล้วนะครับ เม็ด เม็ด ที่วงจรนะครับ ถ่ายวงจร วงจรนะครับ ตัวเม็ดเขานะครับ มีปัญหาหรือเปล่า หรือลายมีปัญหาหรือเปล่า อันเนี้ยต้องเช็คให้ขาดนะครับ บางทีลายมีปัญหาเช่น ซีทะลุนะครับ ซีลงกาวนะครับ ไฟเมสัน เราพาจุดเจ็ดก็จะหายนะครับ ระวังนะครับ เม็ดใช้ได้อยู่ก็ เม็ดอาจใช้ได้อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ต้องมีเทคนิคการคิด เทคนิคการวิเคราะห์ นะครับ ในเรื่องของวงจรลายเส้นให้มัน ชัดเจนนะครับ คุณจะได้ซ่อมได้ตรงจุดนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรฟรีๆนะครับ หรือทำงานเกินกว่าหน้าที่ที่เราจะซ่อมนะครับ บอร์ดก็จะไม่ช้ำ โอเคนะครับ เดี๋ยวส่งกลับไปเจ้าของครับผม สวัสดีครับ